สวัสดีครับสำหรับใครที่คลั่งไคล้ในเกมสล็อตตุ๊กตาขนฟูมานี่เลยครับยูนิคอร์นน่ารักน่ารักนี้ได้เลย ครับ นี่เลยครับเริ่มต้นเดิมพันครับ เดิมพันแค่5 บาทไปก่อน นะเรามีทุนอยู่ 3,000 นะครับสำหรับวันนี้ เปิดระบบมาครับ มาคีบตุ๊กตากันครับนี่ครับ มาแล้วครับน้องเสือฮะ บวกกันไหมอ้าวเข้าแล้วครับมาอีกแล้วน้องเสือน้อยฮะ เอามาเต็มหรือเปล่าว้าวสวยงามเลยครับ360เลย สายคีบตุ๊กตาห้ามพลาดเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมสุดน่ารักครับอยากให้ PG Slot ครับนี่ตามหายูนิโคกันนะ ยูนิคอร์นฮะ อ้าวมาแล้วกบสีเขียวครับ ว่าไงครับนี่เล่น bet 5 บาทนะครับเนี่ยโอ้โห อันนี้ครับ แปลกดีครับเกมนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ เกมใน PG ครับลองเข้าไปเล่นกันดูครับ เขาเปิดตัวออกมานานแล้วเช่นเดียวกัน เป็น bet ไปนะฮะ เป็น bet 18 บาทไปเลย27 18นะครับ นี่เลยครับ จัดไปเลยครับพี่ๆเพื่อนครับนี่คีบมาแล้วสีฟ้าว่าไงครับ เข้าไหม โอ้โหมาเหมือนกันครับ มาอีกไหมครับมาอีกครับ มาอีกครับ รับเพนกวินสีฟ้า บวกไปเลยครับ รับเงินรางวัลก้อนโตกันโอ้โหเลขสวยงามมากเลย888นี่ 4,000 แล้วครับกำไรมา 1,000 แล้วว่าไง scatter โอ้โห นี่ไม่ต้องเพิ่ม bet ครับ 45 ไปเลยฮะสูตรในการเล่นครับ โบนัสแตกแล้วต้องเพิ่มครับ ลุ้นโบนัสรางวัลว่าไงครับ เอาน้องทิ้งครับ น้องทิ้งว่าไงเอ่ย อ้าวบอก24ครับ นี่ รับเงินรางวัลก้อนโตกัน โอ้โหระดับซุปเปอร์เลยนะครับเนี่ย สุดยอดมากๆเลย แป๊บ scatter มาหรือเปล่า รู้สึกไม่ค่อยจะเข้าแล้วนะครับเนี่ยลุ้น scatter อย่างเดียวเลยครับ3ตัวแล้ว scatter ว่าไง ได้โบนัสแล้วครับ10เกมครับ10เกมครับโอ้มันมีคีบมา3ตัวเลยครับ จังหวะนี้มาอีกแล้วครับสัญลักษณ์วายโอ้โห แบงค์180ครับโอ้โห ลุ้นเลยฮะนี่เสือน้อยมา แล้ววายเป็นเสือน้อยมาเลยครับ รับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนครับ เก็บ free spin จากนั้นวายมาอีกแล้วเสือน้อยวายมา วายเสือน้อยครับ240ครับโอ้ ไม่ติดครับไม่ติดเลยอ้าววายมา อันนี้รับเงินรางวัลไม่กล้าไปเลยครับ น้องหนูครับหนูตัวสีเทาจะเป็นน้องหนูนะ scatter นี่ฮะ ตัดไปเลยครับพี่เพื่อนครับนี่ ลงยอดไปเลยครับวันนี้ 1,900นะครับ ถึงหมื่นเลี้ยงเอ่ยยังไม่ถึงนะครับตอนนี้เรามีทุนมาเยอะหน่อย 3,000 บาท ต้องเล่นให้ได้เลยครับนี่ฮะคลิปอะไรตัวไหนเอ่ยมาแล้วอ้าวมาแล้วครับน้องยูนิคอร์นของเรา น้องยูนิคอร์นของเรามาแล้ว900มาเลยทีเดียว นิดเดียวครับนิดเดียวก็แตกแล้วนะแล้วก็ตัวไหนเอ่ยตัว นะครับ หมูป่านะฮะ มาเต็มแถวอีกแล้ว เต็มไหมครับมาอีกครับมาอีก โอ เค ครับ นี่ เล่นได้ทะลุยอดเราแล้วครับถอนได้โอเคไปเลยครับผมสำหรับเกมนี้ครับที่เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปตามกันได้เลย